สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับต้นเดือนใหม่แล้วนะครับข่าวสารเก็บมาฝากกันครบถ้วนเหมือนเดิมนะโดยเฉพาะเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่ครับเหมือนจะมีการกำหนด deadline แล้ว สิบ วันถัดจากนี้ถ้าเกิดบาร์ซ่าไม่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับเมสซี่เจ้าตัวจะรับฟังทีมอื่นแล้วก็จะไม่ย้ายมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการอนุมัติแผนงานจากลาลิก้านะคนรายงานคือเคราโรเบโลมีเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็งานแถลงอำลาอย่างเป็นทางการของเซคิโอบุสเกตกับเมื่อวานนี้ก็โหมีนักเตะอดีตมีกุนซือคนที่เคยค้าแข้งร่วมกับบุสเกตเนี่ยมางานกันอย่างคับคั่งนะเดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศกันนิดหนึ่งนะครับตลาดซื้อขายนักเตะครับรูเบนเนเวสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสจากวูฟแฮมตันนะก็ต้องบอกว่าใกล้ที่จะปิดดีลกันแล้วตอนนี้โอกาสแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าพลาดนะแล้วก็เรื่องของโจชัวคิมมิชนะครับบาร์ซ่ายังไม่ยอมแพ้นะเห็นข่าวเงียบๆแบบนี้แม้ว่าฝั่งของบาเยิร์นเขาไม่อยากจะขายแต่บาร์ซ่าจะลองดูนะจะลองดูแล้วก็มีตัวแทนด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้คิมมิชเนี่ยบาร์ซ่าอาจจะทำการผลักดันนิโก้กอนซาเลสนะขึ้นมาเป็นเป็นตัวหลักในฤดูกาลหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ขอฝากช่องทางในการติดตามเพิ่มเติมกับเตะจุดโทษครับมีทั้ง Facebook TikTok และ YouTube วิเคราะห์ให้ทัศนะฟันธงสกอร์ทุกวันลงคลิปหน้าช่องวันละสามคู่ติดตามแล้วแต่สะดวกเลยนะครับช่องทางไหนก็ได้ฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเว็บไซต์ดูฟุตบอล Easy วี ไอ พี แหล่งรวมความสนุกที่มีให้เลือกมากมายหลายรายการใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมกับขวัญลามาเซียก็ติดต่อ inbox ในเพจได้เลยนะครับเรื่องแรกของเรามาดูงานอำลาบุสเกตเมื่อวานนี้กันก่อนก็จัดขึ้นตรงกับเวลาบ้านเราช่วงดึกๆเลยนะครับหลายคนที่นอนดึกก็อาจจะได้ดูไลฟ์ใน YouTube ของสโมสรไปแล้วอันนี้ก็คือตามธรรมเนียมถ่ายรูปครับคู่กับถ้วยรางวัลที่เคยได้สมัยอยู่กับบาร์ซ่าก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยนะกับการอยู่ ร่วมทีมมาอย่างยาวนานกว่า สิบแปด ปีถือว่านานมากๆเกือบสองทศวรรษนะครับแล้วก็ถูกขนานนามให้เป็น holding midfield ที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะครับก็มีทั้งอดีตนักเตะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเดินทางมาเป็นสักขีพยานภายในงานอันนี้ก็ปีเก้นะครับแล้วก็นักเตะทีมชุดใหญ่เนี่ยมากันครบทั้งหมดเลยนะกุนเด้อัลบามากับภรรยานะครับอาราโค นะมีกลุ่มผู้บริหารนำโดยโจนราปอต้านะครับนี่อลอนโซเลวานเซจี้นะชาบีนะครับมีเดมเบเล่เกซิเย่นี่แล้วก็คนอื่นๆนะมากันครบทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือภาพบรรยากาศที่นั่งอยู่ในงานนะก็ฟัง เรียกว่าเป็นแบบคำแถลงจากบุสเกตนะแล้วก็มีพวกกลุ่มคนที่เคยร่วมงานด้วยอ่าเขาก็จะใช้วิธีการใครที่ไม่ได้มาในงานก็จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่ก็จะเป็นการถ่ายแบบคลิปวิดีโอสั้นๆนะแล้วก็เอามาเปิดนะครับอันนี้ก็คือลุยส์เอลิเก้นะดาบิดบีย่า นะครับมีเชสฟาเบกาสนะแล้วก็มีหลุยส์ซัวเรสนะครับจริงๆคนร่วมงานมีอีกเยอะมากนะผมก็อาจจะไม่ได้อ่านบทสัมภาษณ์ให้ฟังทุกคนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปแต่ว่าหนึ่งในนั้นที่ขาดไม่ได้เลยคือลิโอเนลเมสซี่คือตอนแรกเนี่ยนะมีข่าวบอกว่าบาร์ซ่าครับได้ ยื่นคำเชิญไปหาเมสซี่ว่าอยากจะมาร่วมงานของบุสเกตไหมที่คัมป์นูแต่ว่าก็สุดท้ายเมสซี่เนี่ยปฏิเสธด้วย ข้อจำกัดนะเพราะว่าเปเชเนี่ยยังเหลือเกมการแข่งขันอีกหนึ่งนัดคือได้แชมป์ไปแล้วแต่ว่าบอลลีกเนี่ยยังเหลืออีกนัดหนึ่งนัดที่สามสิบแปดเมสซี่ก็อาจจะแบบ ไม่สะดวกนะข้อจำกัดเรื่องของการซ้อมการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดี๋ยวกลัวแบบมีกระแสนะเดี๋ยวถ้ามาอยู่ในงานก็ต้องโดนจับจ้องอีกนะเมสซี่ก็เลยแบบปฏิเสธแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปมานะครับเมสซี่ก็บอกว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยที่ได้เล่นร่วมกับคุณผมขอให้คุณแล้วก็ครอบครัวเนี่ยพบเจอกับสิ่งที่ดีที่สุดผมเสียใจมากที่ไม่ได้เดินทางไปที่งานในโอกาสพิเศษแบบนี้ด้วยตัวเองแต่ผมรักคุณมากนะบุสซี่นี่ส่งข้อความหาเพื่อน นะครับก็บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น นะจริงๆมีไฮไลท์เยอะนะแบบมีกล้องจับถามเดมเบเล่บอกว่าคุณสนใจเป็นกัปตันทีมแทนบุสเกตไหม <laughs> แล้วมันก็หัวเราะบอกไม่ไม่ <laughs> นะเอาไว้เดี๋ยวเก็บ สีสันลงในเพจให้ละกันนะครับอ่ะทีนี้พอพูดถึงเมสซี่แล้วเรามาดูข่าวกันหน่อยก็ต้องขออนุญาตรายงานทุกวันนะครับใครที่ เบื่อข่าวเมสซี่ผมแนะนำให้ skip ข้ามไปเลยนะ YouTube เนี่ยมันสามารถ skip ได้ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับว่าแบบโอ้ไม่โอเคเลยนะเบื่อจังนู่นนี่นั่นไม่ต้องคอมเมนต์ข้ามไปเลยไปฟังข่าวอื่นแทนนะครับแต่ว่าใครที่อยากอัปเดตนะวันนี้ก็มีข้อมูลนะครับเมื่อวานนี้ก็เอาเอาสื่อแรกก่อนเป็นมาเตโอโมเรโตสายข่าวของทางรีเลโบนะครับก็ออกมาบอกว่าทางฝั่งตัวแทนเมสซี่เนี่ยนะให้เวลาบาร์ซ่า deadline สิบวันนับจากวันนี้ครับไปจนกระทั่งถึงสัปดาห์หน้านะประมาณวันที่ แปด เก้า มิถุนายนนะเพื่อให้บาร์ซ่าเนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับเขา ก่อนหน้านี้บาร์ซ่าได้มีการติดต่อไปบ้างแล้วนะครับจากการเปิดเผยของสื่อแต่ว่าเป็นการยื่นแบบ unofficial นะก็คือเรื่องของระยะสัญญาเรื่องของค่าเหนื่อย ยี่สิบห้า ล้านยูโรซึ่งทางฝั่งเมสซี่เนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรแต่ยังคงรอคอยการติดต่ออย่างเป็นทางการอยู่ซึ่งมันยังเกิดขึ้นไม่ได้เพราะลาลิก้าเนี่ยยังไม่อนุมัติแผนงานนะครับเมื่อวานครับเคราดโรเมโลรายงานบอกว่าลาลิก้าได้มีการพูดคุยกับฮอเก้เมสซี่ครับคุณพ่อของเมสซี่นะซึ่งทางฝั่งของฮอเก้เมสซี่เนี่ยก็ได้แจ้ง กับลาลิก้าว่าตัวของเมสซี่ต้องการย้ายกลับ ไปบาร์ซ่าและอยากจะได้ความชัดเจนโดยเร็วที่สุดนะทุกอย่างเนี่ยต้องได้รับการการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าบาร์ซ่าเซ็นกับเมสซี่ได้และจะลงทะเบียนนักเตะได้แบบไร้ปัญหา นะครับได้มีการแจ้งกันไปแล้วลาลิก้าก็รับรู้แล้วว่าทางฝั่งของเมสซี่เนี่ยอยากย้ายกลับบาร์ซ่าโรเมโรบอกว่าวันจันทร์นี้นะวันจันทร์ที่ ห้า มิถุนายนเนี่ย จะมีการหารือกันนะมีการ meeting กันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อหาข้อสรุป สุดท้ายครอบครัวของเมสซี่เนี่ยต้องการเร่งกระบวนการให้กับบาร์ซ่าเพราะว่าตอนนี้มันมีทีมอื่นที่ยื่นข้อเสนอเข้าไปและมันมีวันหมดอายุนะครับอย่างเช่นอัลฮิลาลเนี่ยยื่นเข้ามาให้เมสซี่ค่าเหนื่อยอย่างที่เรารู้กันหกร้อยล้านยูโรต่อปีเนี่ยโอ้มันน่าดึงดูดมากๆแต่ ไอ้ข้อเสนอนั้นเนี่ยมันจะหมดอายุภายในสิบห้าวันถ้าเกิดทางฝั่งเมสซี่ไม่ตอบรับ ก็ต้องเริ่มคุยกันใหม่ซึ่งมันก็เสียเวลา นะครับตอนนี้ความปรารถนาของเมสซี่ยังคงเป็นการเล่นให้กับบาร์เซโลนากุญแจสำคัญในการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวของเมสซี่แล้วก็โรเมโรทิ้งท้ายว่าโอกาสที่เมสซี่จะย้ายกลับบาร์ซ่าสำหรับตัวเขานะสำหรับตัวของอีตาโรเมโรเนี่ย คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานผมเห็นข่าวว่าเขาเนี่ยลดโอกาสลงเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอมาในวันนี้เนี่ยเขาเพิ่มกลับมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วนะครับเขาบอกว่าวันจันทร์นี้ให้จับตาดู นะน่าจะมี ข้อสรุปเกิดขึ้น นะครับเอ่อทางฝั่งของกิลเยมบาลาเก้คนนี้เขาเป็นกูรูสายฟุตบอลสเปนนะของ บี บี ซี นะครับบาลาเก้เนี่ยก็เห็นต่างกับโรเมโลเขาบอกว่าตอนนี้เลีโอเนลเมสซี่เนี่ยได้เตรียมที่จะตัดสินอนาคตของตัวเองแล้วแต่ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นจะไม่ใช่บาร์เซโลนาแน่นอนนะครับก็โหแย้งไปแบบคนละทางเลยนะแต่ว่ามันก็เป็นบทความที่เขาเขียนในใน บี บี ซี นะครับมันไม่ใช่ report นะเขาก็อธิบายเอาไว้ว่าเออมันมีเหตุผลเรื่องนี้นะเรื่อง financial fair play ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่บาร์ซ่าจะเซ็นกับเมสซี่ นะก็ ข้อมูลมันจะขัดแย้งกับทางโรเมโลนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูว่าใครที่แบบจะของจริงมากกว่ากันนะคือเขาใช้คำว่าเป็นแบบ final check นะครับก็คือการตรวจเช็คครั้งสุดท้ายและของลาลิก้าก่อนที่จะอนุมัติให้กับบาร์ซ่าก็ยืดเยื้อมากตอนแรกบอกตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมแล้วนะครับอันนี้ไปไปมามานี่จะเข้าสู่กลางเดือนมิถุนายนแล้วนะก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะตอนนี้ โรเมโลอาจจะให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตัวผมก็ยังให้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิม นะผมไม่ได้เพิ่มจากเดิมเลยนะครับผมยังให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม นะอ่ะมาดูดีลของรูเบนเนเวสนะครับก็สื่อหลายๆสำนักอย่างสื่อของโปรตุเกส นะเอโบลาแล้วก็ทางเคราดโรเมโลรายงานตรงกันเลยนะว่าบาร์ซ่าใกล้ที่จะปิดดีลครับรูเบนเนเวสมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสจากวูฟแฮมตันแล้วค่าตัวคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรและดีลนี้ไม่ใช่ตัวแทนของบุสเกตนะครับต่อให้เซ็นกับเนเวสแล้วบาร์ซ่าก็จะยังซื้อกองกลางตัวรับเข้ามาเพิ่ม อีกหนึ่งคนนะคือตอนแรกเนี่ยชาบีไม่ไม่ให้ไฟเขียวกับดีลนี้เพราะว่าเหมือนกับไม่ค่อยชอบนะชาบีอยากได้คนอื่นอยากได้แบบพวกซูเบเมนดี้หรือว่าอยากได้โจชัวคิมมิชมากกว่าแต่เหมือนกับดีลเนี้ยอย่างที่ผมเคยพูดไปมันคล้ายๆกับดีลที่รักษาความสัมพันธ์นะกับจอร์จเมนเดสนะครับโจนลาปอต้ากับจอร์จเมนเดสเนี่ยสนิทสนมกันมากแล้วอาจจะแบบเหมือนกับตัวนักเตะอยากย้ายมาบาร์ซ่าแล้วก็เป็นคำร้องขอจากเมนเดสว่าเออช่วยทำให้ความปรารถนาของนักเตะเป็นจริงหน่อยนะเพราะว่า เออเมนเดสเขาเป็นเอเย่นให้กับรูเบนเนเวสก็เหมือนกับเป็นแบบลูกจ้างในเมื่อพอแบบลูกจ้าง นะ บอกว่าเฮ้ยช่วยหน่อยผมอยากย้ายไปอยู่ทีมนี้เนี่ยได้ไหม นะครับ เอ่อเมนเดสเขาก็ต้องเป็นคนจัดการแล้วก็อาจจะมาคุยกับบาร์ซ่าว่าเออเนี่ยตอบรับหน่อยเดี๋ยวไปต่อค่าตัวให้ให้เหลือประมาณสักสามสิบล้านยูโรนะถามว่ามาแล้ว เอ่อจะเป็นตัวจริงได้ไหมคือผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับมีโอกาสที่จะมาแล้วเป็นสำรอง นะแต่ก็ไม่แน่อายุยี่สิบหกปีคือเขาก็ไม่ได้อายุ กำลังอยู่ในวัยพีคนะมาแล้วก็อาจจะ ความคาดหวังไม่เยอะความกดดันไม่เยอะเขาอาจจะเล่นดีก็ได้ นะก็ไม่ใช่ดีลที่แบบผมรู้สึกว้าวอยากได้ขนาดนั้นแต่มาก็โอเคมาก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ให้ใช้งานได้นะครับก็เป็นไทป์ที่แตกต่างจากที่บาร์ซ่ามีในแผงกองกลางอ่ะอย่างน้อยเขาก็น่าจะยิงไกลได้ดีกว่าเดยองกว่าเปรดี้กว่ากาบีไอ้ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ นะครับก็น่าจะ มีความชัดเจนขึ้นในในสัปดาห์หน้า นะครับอ่ะส่วนโจชัวคิมมิช นะก็เป็น ทางผู้สื่อข่าว นะครับเฟรันมาร์ติเนสจริงๆคนนี้ถือว่า ความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งเลยนะก็บอกว่าบาร์ซ่ายังไม่ยอมแพ้ครับเกี่ยวกับในดีลของคิมมิชนะเดี๋ยวจะมีการติดต่อกับบาเยิร์นเพื่อลองทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปให้บาเยิร์นเนี่ยได้รับฟังแต่เขาจะตอบรับหรือเปล่า อันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่ง นะคือบาร์ซ่ารู้ดีว่าดีลเนี้ยยากมาก นะครับยากมากคือโอกาสแบบแทบแทบจะไม่ถึงแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำไปนะแต่ก็เดี๋ยวจะขอลองดูเหมือนกับในดีลของเลวานลองดูก่อนนะครับยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการซึ่งเรายังไม่รู้ว่าบาร์ซ่าจะยื่นเข้าไปเท่าไหร่เพราะว่าถ้าอ้างอิงจากแหล่งข่าวฝั่งเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าบาเยิร์นก็คือตั้งค่าตัวไว้ไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้านยูโรแต่ว่าจุดประสงค์หลักของพวกเขาเนี่ยคือเขาไม่ได้อยากจะขายคิมมิชนะ แล้วตัวนักเตะก็ไม่ได้เป็นคนแบบผลักดันให้การย้ายทีมเกิดขึ้นคือมันจะต่างจากของเลวานของเลวานเนี่ยนักเตะเขาอยากย้ายแต่กับคิมมิชเนี่ยเขาไม่ได้อยากย้ายนะครับเขาอยู่บาเยิร์นต่อไปก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอันนี้มันก็คือความยากอีกระดับหนึ่งของบาร์ซ่านะแต่ว่ามุนโดบอกก็เดี๋ยวจะลองดู นะครับก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะมีความคืบหน้าไปในทิศทางไหนนะแต่ผมว่ายากมากดีลนี้ นะคือคิมมิชเขาจะย้ายมาบาร์ซ่าทำไมอ่ะมาค่าเหนื่อยก็ถูกลงอย่างเงี้ย นะครับอ่ะปิดท้ายข่าววันนี้ครับนิโก้กอนซาเลสนะที่บาร์ซ่าปล่อยไปยืมตัวกับบาเลนเซียกาเบรียลซานส์ครับอันนี้ถือว่าเป็น tier หนึ่งนะของมุนโดบอกว่าบาร์ซ่าไม่ปิดโอกาสที่จะ ดันนิโก้ขึ้นทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า นะครับอาอาจจะ เป็นแบบเหมือนกับแผนสำรองในกรณีที่ไม่ได้มิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ นะถ้าเกิดไม่ได้คิมมิชไม่ได้ซูเบเมนดี้บาร์ซ่าก็อาจจะดันนิโก้ขึ้นมาอย่างเต็มตัวก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าผมเห็นเขาเล่นกับบาเลนเซียในช่วงท้ายๆเนี่ย มันมีช่วงหนึ่งที่เขาบาดเจ็บหนักแล้วก็พักไปนานแต่ว่าพอกลับมาแล้วได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วมันก็เป็นตำแหน่งกองกลางตัวรับอย่างอย่างแท้ๆเลย นะก็ตอบโจทย์อยู่แล้วก็เป็นเด็กปั้นจากลามาเซียด้วย นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มองข้ามเรื่องของการขายนะอาจจะมีการขายถ้าเกิดว่าได้ตัวแทนก็ขายออกแล้วก็อาจจะแบบใส่ออปชั่นซื้อกลับได้ในอนาคตอะไรแบบเนี้ยก็ว่ากันไป นะครับตลาดซื้อขายบาร์ซ่าก็น่าจะคึกคักครับในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งดีลขาเข้าแล้วก็ดีลขาออกด้วยนะยังไงก็ติดตามกันได้แล้วผมก็จะเก็บรวบรวมมาฝากกันนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ